ครับกลับที่สหรัฐอเมริกานะครับประเด็นที่การสั่งลอบสังหารชาลีเคิร์กนะครับนักเคลื่อนไหวด้านการเมืองสังคมฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมของสหรัฐอเมริกาที่ถูก ยิงเสียชีวิตนะครับระหว่างการ แสดงกิจกรรม ปราศัยนะครับต่อหน้านักศึกษามหาวิทยาลัยที่รัฐยูทาห์นะครับโดยมือปืนก็ถูกจับกุมแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเป็น บุคคลที่ชื่นชอบนะครับนิยมฝ่ายขวาเช่นกันแต่ว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็มีข้อความต่างๆออกมานะครับที่แสดงว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มอย่างเช่นนั้นแล้วก็ครอบครัวก็เป็นสังกัดพรรครีพับลิกันนะครับเป็นผู้ สนับสนุนพรรครีพับลิกันอย่างยาวนานคุณพ่อก็เป็นตำรวจนะครับก็มีการฝึกฝน วัฒนธรรมเรื่องของอาวุธปืนให้กับลูกชายตั้งแต่ตั้งแต่แบบเบาะนะครับตั้งแต่วัยเด็กเลยตอน ตอนนี้เขาก็อายุประมาณยี่สิบกว่าๆต้นๆนะครับก็มาก่อเหตุครั้งนี้ขึ้น ก็การสืบสวน มีข้อมูลออกมานะครับที่ชี้ชัดว่าเขาน่าจะสารภาพนะครับมีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ได้กล่าวไว้กับอาจจะเรียกว่าคู่รักหรือรูเมทก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่นิยม คู่คู่รักของเขานั้นที่มองกันว่าเป็นคู่รักเนี่ยครับเป็นคนข้ามเพศนะจุดนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ผิดใจกับนายชาลีเคิร์กที่ต่อต้านนะครับเรื่องของคนข้ามเพศแล้วก็สิทธิ แอล จี บี ที คิว ทำให้เขาตัดสินใจลงมือตอนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาเจ็ดกระทงด้วยกันนะครับข้อหาข้อหาหลักๆมีอยู่ห้าข้อแต่ว่าความผิดเนี่ยเจ็ดกระทงก็โทษสูงสุดอัยการบอกว่าก็คือประหารชีวิตแต่นั้นก็ทำมาให้เราเห็นนะครับตีแผ่ความ ตึงเครียดนะครับใน สังคมอเมริกันแล้วก็ยิ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับตั้งแต่เกิดเหตุก็ชี้นิ้วเลยว่านี่เป็นฝ่ายขวาเอ้ยขออภัยครับฝ่ายซ้าย
อือฮึ
radical left ฝ่ายซ้ายสุดโต่งที่ก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นและหลังจากนั้นก็ยังพูดซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับทั้งเที่ยงที่ หลายๆคนก็ออกมาแสดงจุดยืนว่ามันไม่ควรที่จะ กล่าวชี้นิ้วใครโดยเฉพาะผู้นำประเทศต้องสร้างความปรองดองความเป็นปึกแผ่นดูตัวอย่างอย่างสเปนเซอร์ค็อกซ์ผู้ว่าการรัฐยูทาห์ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับเขาก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาในสังคมนะครับว่าเรากำลังต่อต้านเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองทำไมถึงไม่ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนคนที่เราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วควรเจรจากันได้พูดกันได้หารือกันได้โต้เถียงกันได้อย่างที่ที่ชาลีเคิร์กทำแต่เราไม่ มองกันเป็นศัตรูได้ไหมนะครับเขาก็มองว่า มันสะท้อนนะครับผมถ้าเป็นชาวอเมริกันก็สะเทือนใจเหมือนกันเขาพูดอย่างนี้ฮะ คุณค็อกซ์เนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
นี่หรือสิ่งที่สองร้อยห้าสิบปี ที่เราก่อตั้งชาติอเมริกาขึ้นมาเนี่ยมอบให้กับเราเราได้แค่นี้หรือ โอ้โหนะครับก็ใกล้จะ ครบวาระนี้แล้วแล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับทางการเมืองนี่ความรุนแรงกับอาวุธปืนและการเมืองมันเกิดขึ้นอย่าง ซ้ำๆโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นตกเป็นเป้าลอบสังหารสองครั้งนะครับต้นปีนี้ช่วงปีที่แล้วยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนักการเมืองทั้งสองฝ่ายนะก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนก็เรียกร้องนะครับแต่ว่า นายบารักโอบามาก็ออกมา ต่อต้านนะครับสิ่งที่นายทรัมป์ทำว่าคุณเนี่ยตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าผู้ ผู้ก่อเหตุเป็นใครนะครับผู้ต้องสงสัยยังจับไม่ได้เลยถ้าด้วยซ้ำเนี่ยก็ชี้นิ้วแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่จะมีบทบาทนะครับบทบาทสำคัญผู้นำเนี่ยจะต้องสร้างความปรองดองคุณ อยู่บนบัลลังก์นะครับที่ เป็นผู้นำประเทศไม่ควรที่จะดำเนินการเช่นนี้ซึ่งก็หลายๆคนให้เสียงมาเช่นนั้นนะครับให้ความคิดเห็นมาเช่นนั้นแต่ว่ามีกรณีหนึ่งที่สะท้อนว่าโอ้โหมันรุนแรงหนักจริงๆก็คือกรณีการปลดนะครับสื่อเกี่ยวกับสื่อที่ มีความต่อต้านในทรัมป์นะครับฟังเสียงนี้ครับ
This kid who murdered Charlie Kirk is anything other than one of them and doing everything they can to score political points from it.
นี่ครับก็คือเสียงของจิมมี่คิมเมล นะครับเป็น พิธีกรชื่อดังก็ปรากฏตัวในเวทีใหญ่ๆอย่างออสการ์ก็มีเนาะคุณกนิกาใช่ไหมฮะ แล้วก็
ค่ะ ใช่
เสียงที่ได้ยินนี้ก็เป็นรายการทาง เอ บี ซี ที่สหรัฐก็มีเครือข่ายสถานีโทรทัศน์นะครับของเราเมื่อก่อนนี้ก็เรียกว่า สามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ด ใช่ไหมของเขาก็มี เอ บี ซี เอ็น บี ซี ซี บี เอส ที่เป็นเครือข่ายระดับประเทศแล้วก็แต่ละรัฐก็นำ เนื้อหาของบริษัท สถานเครือข่ายแม่เนี่ยไปออกแล้วก็มีสถานีส่วนตัวอะไรก็ตามเนี่ยแต่เป็นนี่เป็นระดับประเทศนะครับก็มีรายการนี้ของเขาจิมมี่คิมเมลเนี่ยแล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงสำคัญก็คือ monologue ก็คือการขึ้นมาพูดเหมือนกับ เหมือนกับ ไมค์ไมค์เดี่ยวนะพูดก็มีการพาดพิงมีการให้ข่าวมีการล้อเลียนนะทางการเมืองที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่ก็ เขาก็จะนำเรื่องราวมาปฏิปต่อกันนะครับก็ โจมตีฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายพรรครีพับลิกันว่าพยายามที่จะทำคะแนนทางการเมืองจากกรณีการเสียชีวิตของชาลีเคิร์ก แล้วก็ใครที่เกี่ยวข้องนะผู้ร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็พยายามบอกปัดว่าไม่ใช่พวกตนนะแล้วก็นำหลังจากนั้นแล้วหลังจากพูดแล้วก็จะมี คลิปต่างๆที่เขามาเรียงร้อยกันนะครับคำพูดของฝ่ายรีพับลิกันรวมถึงนายโดนัลด์ทรัมป์นะเจดีแวนส์รองประธานาธิบดีแล้วก็หลายๆคน ฝ่ายที่เป็นเขาพยายามนำเสนอฮะว่า สร้างความแตกแยกนะครับจนกระทั่งนี่แหละครับบริษัทแม่เครือข่ายแม่ก็ถูกก็ปลดนะครับรายการของเขาไปรายการนี้ก็เป็นช่วงดึกๆนะครับทุกเครือข่ายก็จะมีรายการแบบเนี้ย Late Night Show นะครับเป็นรายการ talk มีการสัมภาษณ์มีการ เรื่องเนื้อหาเรื่องบันเทิงดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับคนนอนดึกผู้ใหญ่แล้วนะครับรับรู้ข่าวสารกันช่วงช่วงก่อนนอนก็ถูกปลดไปอย่างไม่มีกำหนดเลยนะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคนในแวดวงก่อนหน้านี้ ซี บี เอส ก็ ระงับไปนะครับรายการของของสตีเฟนโคแบร์ก็เป็น เบอร์ใหญ่นะครับในแวดวงเหมือนกันสตีเฟนโคแบร์ก็มีลีลาถ้อยคำก็ไม่แพ้จิมมี่คิเมลละฮะ อันนั้นเขายังถูก เรียกว่ายังดำเนินการดำเนินรายการได้อยู่แต่ว่าจะไปปลดในปีในปีหน้านะฮะในในซีซั่นหน้าก็จะไม่มีแล้วแล้วก็มีหลายคนในแวดวงนะครับ
ค่ะ อืม
ผู้ที่เป็นเบอร์ใหญ่คนก็คือจอห์นสจ๊วตคนนี้เลยเป็นเป็นตัวพ่อเลยเนาะเขาก็เป็นผู้บุกเบิกเรื่องในการใช้ ไมค์ไมโครโฟนเดี่ยวเนี่ยในการวิพากษ์วิจารณ์ด้านการเมืองนี่ก็เป็นเรื่องที่สะท้อนความร้าวลึกจริงๆนะครับน่าจะ รุนแรงต่อไปซึ่งหากนายทรัมป์ยังคงยืนจุดยืนนี้อยู่นะครับสำหรับเรื่องของจิมมี่คิมเมลเขาก็พูดนะ นอกจากนี้แล้วก็คงต้องคงจะมีอะไรล่ะ รายการอื่นๆเนี่ยใครที่มากล่าวหาผมมามาเอาผมไปล้อเลียนเนี่ยเขาควรจะถูกลงดาบเช่นนี้เหมือนกันนะพูดบนเครื่องบินนะกับผู้สื่อข่าวแล้วก็เรื่องนี้มันก็เกี่ยวข้องกับ
อืม
เอฟ ซี ซี ก็เปรียบเทียบไปกับกสทช.เรานะครับที่มี
ใช่ค่ะ
การดำเนินการเรื่องนี้ไปกดดันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้โอ้มันเข้าขั้นไหนคุณกนิกามองว่ายังไงปลดสื่อแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะนะฮะทั้งที่รัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาก็เรียกร้องนะอีลอนมัสก์ก็บอกว่าเสรีนี่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยคุณจะไปปิดกั้นไม่ได้แต่นี่พอมาดำเนิน
อืม
นำข้อมูลเข้าเข้ามาแล้วก็ข้อคำกล่าววาทกรรมที่มาทำลายสังคมอยู่มาตีแผ่ก็ถูกเล่นงานไปแบบนี้มันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้เข้าสู่ระบบอำนาจนิยมเต็มตัวหรือยังนะครับภายใต้การบริหารงานของนายโดนัลด์ทรัมป์ครับ นี่ก็เป็น News of the Week เรื่องเกี่ยวกับการเมืองสหรัฐครับ